งวดนี้สามตัวเลยเหรอครับปู่งวดนี้สามตัวเลยเหรอครับปู่
202,000 202,000
220,000
ถูกเลขนี่แหละครับปู่ งวดเมื่อกี้87ตัวเดียวเลย
87ตัวเดียวคนล้น
โอ้โห
แต่หมองมันสิได้สามตัวเนาะปู่
แต่แล้วก็มันจะห้องโอ้ ว่าท่าน
ครับ
ห้องโอ้ว่าท่าน
อืม
แต่
ตุ๊กแก
มิตรี
ครับ งวดนี้สามตัวเลยเหรอครับปู่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็กับแก่ก็มาห้อง
มา
ครับ
หมดก้อนเลยไปถ้าลูกศิษย์ไปผู้บ่ได้เอา
จ้า อืม
มันบอกคักให้กับ
อืม
บอกตัวใดล่ะปู่
แก่เลย หมดก้อนนั้นมันให้อัน87 ตรงๆเลย
โอ้ตรงตรงคักจ้ะ
เดี๋ยวนี้ก็มาให้ สองมือติดกันเนาะคือคนเราคือผู้เฒ่า
อืม
ครับ ตัวไหนครับปู่รอบนี้
379
379
อ่ะ
ตุ๊กแกนี่แหละครับ
กับแก่
ว้าว
คือคนเรา เดี๋ยวตัวเด้อว่าท่าน
เจ้าคือคนนี่
379ผู้เลขงามเลยปู่ งวดเมื่อกี้87ตัวเดียวเลย
87ตัวเดียวคนล้น
โอ้โห
แต่หมองมันสิได้สามตัวเนาะปู่
แต่แล้วก็มันจะห้องโอ้ ว่าท่าน
ครับ
ห้องโอ้ว่าท่าน
อืม
แต่
ตุ๊กแก
มิตรี
ครับ งวดนี้สามตัวเลยเหรอครับปู่
มันห้องคือเก่าเนี่ย
ครับ
อ้าม อ้ามอ้ามมาสั่นสามเทีย
อืม
มันห้องน่ะทุกคนบอกนี่ไง
ครับ อืม
ก็แบบหมาน้ำมวยอัน69 69
เออ
นี่ก็ว่าสั่นนี่ก็ผู้เขียนไว้หั่น
<laughs> ครับแล้วเลขล็อกปู่ตรงกันไหมครับปู่ครับกับเลขตุ๊กแกนี่ครับปู่
379 มันห้องตัวเดียวกันเขามัน
เขาส่งให้ปู่แล้วเหรอครับ
เลย
อืม
7 9
79
แค่นั้น ที่มันเด่นๆมันศูนย์แดงใจไว้
79 76
ศูนย์เข้าไปที่
แดงแกวายได้บอกปู่
มองอันศูนย์
ศูนย์
มันยัน เรียกสร้าง62นี่
เลขล่าง21
62
62เลขล็อกใช่ไหมครับปู่เนี่ยเขาส่งมาให้ สามตัวนี้ตัวไหน790เหรอปู่
7ของปูน่ะ ปูมัก79เนี่ย379
379
379 479นี่มันมีละ
379 479เอาแล้วศูนย์นั่นคืออะไรปู่
ปูว่า
ศูนย์ที่ปู่ว่าศูนย์ตัวแดงนะครับ
ศูนย์มันเขา ทดลองออกครั้งที่หนึ่งตั้งแต่วันที่7ปุ่น
อื
อันนั้น
ม
950ที่มันบอกเลขเล่า
ครับ
มันพูดเบิ่งเลขเล่าวงกันก่อน
แล้วก็
ก็ไม่เขามันก็ออกเลขเล่า
สองตัว
กับ 54ก็เขาเลขเล่า
สองตัวมีตัวไหนนะครับปู่
ว่า 6.2 โอ้เออแม่นละ 6.2
62อื
สอง
ม
พวกไม่กันไง
ครับ
เพราะนี่ภายในไม่มีใครรู้หรอกมันคุ้มค่า มันไม่กิน
ไม่มีใครรู้
เขาว่าไม่มีใช้ชุ่มมัน
ครับ
อยู่ในห้องทดลองเขามันเขามาใส่กุญแจไว้แล้วปิดล็อกเรียบร้อยแล้ว
ครับ
มีแต่รอถ้าไปออก
หลอกเรียบร้อยแล้ว
อืมล็อกเรียบร้อยแล้ว
ได้
ครับ
ว่าแห้งเราก็จะว่าเปิดขุมความลับ ดูแล้วเงียบไปเพื่อนเขาว่า
แล้วปู่ ให้เงียบไว้เลยครับปู่
โอ้ เฮ็ดปากแห้งว่าซั่น
ฟัง
ปูฝันดีบ่ค่ะชุดนี้เลขชุดนี้
ก็ ฝันดีอยู่ เมื่อก่อนกับฝันว่ารถเสียก็ไปออกกันสามตัวรู้เว้ยหาเว้ยน้ำขึ้นมาได้เลยบ่ถือซ้ำ
อืม
63
โอ
563
้
หมดก้อน 563
เพราะว่ารถหายเขามันลักออกไปน้ำหาก็บ่พอ
ครับ
ก็บอกที่ลูกหลานเขาลูกเขา
วันนี้ฝันเห็นรถอีกไหมครับปู่
บ่เป็นไม่เยอะนั่นแหละ มันใจนี่แหละ
ตุ๊กแกเนี่ยครับ
ผมเคยได้
379
379
สองตัวนี่62บ่ปู
62
62นี่รุดมาบ่จ้า เลขหลุด
พูดดังไม่ได้
ดังมาได้เงียบเงียบ
6.2
อื
รีบซื้อปลด
<laughs>
ม
หนี้เลย
ฮะอะไรนะครับปู่
เขาบอกมีเท่าไหร่ให้ซื้อปลดหนี้ให้หมดเลยครับ
โอ
โอ้
ตั้วหนึ่งมัน
มีแต่ใดปลดหนี้ให้หมดเลย 62
กับงาน68 สองอัน
ก็คือ
อะไรนะปู่
68
68
สองอันสองคู่
กับ 68
68 ด้วย
62กับ68
68ด้วยนะครับ
รีบไปปลดหนี้เลยมีเท่าไหร่เลย
มีเท่าไหร่ปลดหนี้เลยโอ้
แม่นบริพอมีพอคู่เลย
อืม
สองตัวนี่เห็นบ่ปูปลดหนี้เลย
สองคู่
อันนี้รับเฉพาะคนใกล้ชิดใช่ไหมครับปู่ เปิดเผยไม่ได้นะปู่เนาะ ลูกศิษย์ลูกหาส่งมาให้นะครับปู่
ชุ่ม แล้วอันนี้ก็ให้เขาไปแล้ววันเกิดอันนี้ละ
อืม ครับ
เห็นที่นี่ละสามคน
บ้านเขามาเอาแล้ว
ให้ ให้ไปตัวไหนครับปู่
ก็นี่ละ ที่ผู้ให้ไป
379เนี่ยบ่จ้ากับเนี่ย 62 68บ่จ้า
379 กับ 62 68
ล็อกมานี่คือ62กับ68
แม่
สามตัวไม่มีเหรอครับปู่ล็อก
นั่นละอันนั้นกันนี่ละกับสี่เก้า479นี่ละ
479
479งวดที่แล้วได้จักหมื่นกว่าปู
ลูกหลานไปขอคน้เขามาประจำนะ
โอ เขามาขอปู่ใช่ไหม
มาแรกก็เลยไปมันเกือบแสนนะทั้งยาเขา
โอ้ได้เป็นแสนเลยบ่
เรียกเล่า
เล็ก โอ้
อืม
ให้เขาเป็น มันอย่าง มันสามตัว
อืม
4 6 4 4อย่างเนี้ยแต่ตัวนี้จำไม่ได้ นั่น
จ้ะ
รถก็แม่ถอยเพี้ยนแล้วก็เขาไม่ใช่ซอกไม่ใช่
โอ้สาธุครับ
มันปูบ่ให้ได้เอามีแต่ปล่อย
สาธุ ค่ะ งวดที่แล้วมาบ่ทันปู่
มันจะให้ชุ่มลูกชุ่มหลาน มันซื้อน้ำโลกเขา
ครับ
ซื้อล้างออกบนซื้อบนออกล่างก็เลย
ก็เลยบอกอย่างเดียวนะปู่เนาะ
พอใจของเธอยังก็เลย ทุกอย่างมันพ่อได้
<laughs>
เฮ็ดประตูห้องนั่นแหละ
โอ้ได้เฮ็ดประตูโขงเลยเหรอครับปู่
200,000
แล้วไปเนาะปู่ประตูโขง
ยัง กำลังโค้งเขาพักได้
งบ
เขามาเฮ็ดประปาให้เด็ก220,000ละพอดีครับอันนั้นเฮ็ดประตูโค้ง
ใครอยากร่วมบุญ
จะ
ครับ
ก็
เขาได้เท่าไรก็บ่ฮู้นำเขา
มาเด้อ
เขาได้โชคได้ลาภด้วยอย่างนี้ใช่ไหมครับปู่
กรุงเทพกรุงไทย
ขาดงบอยู่ที่ปู่ประตูโขง
โอ้ย ยังหลายต้นกำแพงกำแพงนี่เท่าไร มันเฮ็ดมาแล้วเขามาลอยเอาเก็บ
โอ้เขามาลอยเอา
ตา
จะปาก
นี่ถิ่นเด็ดไปว่าเป็นต่างหนา
อื
ก็มันว่าจะติด
ม
ว่าตอนแรกว่าเฮ็ดประตู
เขาก็มาขอกับปู่นี่แหละครับ ลูกศิษย์ลูกหานี่แหละ โอ้เขาก็ได้โชคได้ลาภเขาก็มาร่วมสร้าง
เขามารวมสร้างบ่ทันไว้เอายังมายังบ่ได้มีงานมีการ
ครับ
ก็รอแต่ซุ่มลูกศิษย์ลูกหาฉันแล้วมัน
ยังงบอยู่เนาะ
เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามาสร้างมาแปลงใส่
ถูกจนได้สร้างประตูโขงเลยนะปู่เนาะ
อันนี้ ก็มันยัง
อันนี้กำลังสร้างไปเรื่อยๆว่าจ้ะ
กำลังสร้าง
เพิ่นหยุดสงกรานต์ซื่อๆอืม
เขาอยู่สงกรานต์สร้าง แต่งั้นช่วงมันเขานั่นมากก็เอาเงินช่วงนั้นแหละช่วงเขาอัน
ค่ะ
มาถวายแหละ
ครับ
บอกว่าอย่าเฮ็ดประตูโขงมันก็ทำสร้างเขาว่า220,000
ค่ะ
220,000ก็เลย บอกทั้งลูกศิษย์ลูกหาคนเขาเลยเฮ็ดมาตามนั่นล่ะ
โอ
บ่ขาดบ่ขึ้น
้ ครับ
พอดีบ่
ฮะ
เขาเฮ็ดอัน ต้นมะพร้าวมา200,000เลยบ่ปู่
220,000
โอ
220,000
นั่น
้ มาสร้างประตูโขงให้ สาธุเด้อ
ครับ
นี่ไปหาลูกศิษย์ว่ามันเป็นยานคนขิ้งลูก
โอ้คนคิงลุกเลยเหรอครับปู่มัน
กับแก่
คือคนเมานี่เลย
ตรงกันเลย
ตัวใดล่ะปู่กับแก่
อยู่ข้างในในห้องพระ
ยังมาตั้งนี้บ่
บ่เลย
อืม
ตะกี้มันบักหางขุนอยู่พุ่นซักไปใส่บ่เห็นเรา
บางคุณ
ผู้อ้วนคอแขน
อ๋อ
อืม
มาได้สัวก็นี่ก็
บ่หนีเลย
บ่ทันได้ศาลาได้อันกุฏิได้อัน
อืม
โคโลเคแลน
ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องค่ะ
ก็แพงมันแม่นเบิด สองอันนั้น
ชอบกระจัดกัดกระพาน
แค่นี้อันนั้น
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น